เจ็ดสิบหก ลบไป รอสักครู่หนึ่งนาทีแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าสินทรัพย์อีกทีว่ามันเข้ามาหรือยัง แปดร้อย แล้วเข้ามาแป๊บเดียว แล้วกดมาดูที่ ละเอียด กองทุนเหมือนเดิม นี่บวกมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ทุกคน น่าทำไหม ถึงเวลาสองทุ่มแล้วก็เราก็จะมากดทำงานทำกำไรอยู่ใน XCN Platform เหมือนกระดานเทรดนั่นแหละทุกคน นี่กดเข้ามา นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ให้เรากดมาที่ หน้าตลาด นี่มันก็จะเป็นเหรียญ นี่เราก็เข้าไปดูว่าเขาเปิดการซื้อขายมันคือเหรียญอะไรของวันนี้ เรามาดูตรง แน่ทาง support ระบบให้มาแล้วจะผ่านไลน์แล้วก็จะดูเหรียญที่เขาให้มาวันนี้ก็คือ สกุลเหรียญ เอ พี อี กดคอ เวลา หกสิบ วิ หรือว่าเราจะไปดูตรงนี้ก็ได้ นี่นี่นี่ อ่า XCN Work Group นี่เขาก็มีสัญญาณก็เหมือนกันดูได้จากซองสองทางเหรียญ เอ พี อี เอ พี อี Call โอเค มันก็จะมีรูปภาพนี่เนี่ยก็กดตามเขาเลยมีรูปภาพตามนี้ เอ พี อี แล้วเข้าไปใน แอปของเราเลยหรือว่าเว็บไซต์นี่แล้วก็เลือกตลาด นี่สัญลักษณ์เหรียญนี้ เอ พี อี กดเข้าไป เอ พี อี เอิบ เอ พี อี แล้วกด คอ กดคอนะทุกคน เลือก หกสิบ เลือก หกสิบ จากนั้นเรากด confirm นี่จะมีเวลานับถอยหลัง เราก็ดูไปรอมันขึ้นว่าปิด แล้วมันจะขึ้น นี่มันขึ้นโอเคแบบนี้ แล้วกดโอเคไปปึ๊บ จากนั้นเราก็รอ เรามาดูยอดเงินเราตรงนี้ ยอดสินทรัพย์เรามันก็ หกแปด หกแปดหก เพราะว่ามัน มันซื้อไปเมื่อกี้นี้ มันซื้อเราก็ดูตรง นี้อีกครั้ง สำหรับสมาชิกเพื่อนๆที่กำลัง ติดตามหรือกำลังสมัครเข้ามาใหม่ก็ทำงานแบบนี้ทุกวันเวลาสองทุ่ม ตรงนะสองทุ่มตรง นี่มันก็จะลบไป เจ็ดสิบหก ลบไป รอสักครู่หนึ่งนาทีแล้วมันก็จะขึ้นมา แล้วกดเข้าไป หน้าหน้าสินทรัพย์อีกทีว่ามันเข้ามาหรือยัง นี่แปดร้อยแล้วเข้ามาแป๊บเดียว แล้วกดมาดูที่ ละเอียด กองทุนเหมือนเดิม นี่บวกมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ทุกคน น่าทำไหม แบบนี้ทุกวันไหนแบบนี้ โอเคนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ก็สมัครเข้ามาก็ การเติมเงินก็ขั้นต่ำสามร้อย สามร้อย แล้วก็ได้รับ โบนัสอีกห้าสิบบาท โบนัสห้าสิบบาท ติดต่อเอาจาก support ของระบบ ติดต่อไปตรงนี้ ตามคลิปที่ผมได้ลงไว้ก็มีครับ ส่วนลิงก์การสมัครก็จะจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็กลุ่ม Telegram กลุ่มทำงาน รวมทั้ง ระบบศึกษาข้อมูลอะไรต่างๆ ก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเพื่อหากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจหรือผู้ที่กำลังมาเห็นด้วยความบังเอิญก็ อยากเล่นก็สามารถสมัครเล่นได้ครับสำหรับ อี พี หน้าก็ จะทำการถอนให้ดูครับ โอเคนะครับ คลิปนี้บ๊ายบาย